ครับสวัสดีครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่งที่ครูจะมา ทำให้ดู เขาบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วจุดๆเมตรต่อวินาที จากความเร็วนะจากความเร็วนะตรงนี้ และ มีความเร่งคงตัวจุดๆเมตรต่อวินาทียกกำลังสองเมื่อเวลาผ่านไปจุดๆวินาที วัตถุจะมีการกระจัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เท่าที่อ่านโจทย์ก็ ค่อนข้างง่ายนะ เราก็มาสมมุติตัวเลขขึ้นมานะครูก็จะสมมุติตัวเลข ก็เหมือนกับงานที่นักเรียนทำ ครูก็สมมุติว่ามีความเร็วต้นสัก 2.5 เมตรต่อวินาที แป๊บหนึ่ง 2.5 เมตรต่อวินาที แล้วก็มีความเร่งคงตัว สัก 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาทีแล้วกันเอา 12 ก็ได้เอา 12 วินาที ถามว่าวัตถุจะมีการกระจัดเท่าไหร่ ก็เอาง่ายๆเลยนะขั้นตอน ก็คือเราเขียนในสิ่งที่โจทย์บอกมาให้นะโจทย์บอกอะไรมาให้บ้าง เอาละโจทย์บอก เป็นหัวข้อขีดเส้นสักนิดหนึ่ง โจทย์บอก ตรงนี้เขาบอกวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงจากความเร็วความเร็วนี้คือความเร็วตอนแรกปกติเราก็จะแทนด้วยตัว u นะเขาเรียกความเร็วต้น แล้วก็มีความเร่งความเร่งเราก็แทนด้วยตัว a แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนี่ช่วงเวลาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นพิจารณา จนถึง เวลาที่มันผ่านไปคือเริ่มต้นพิจารณาเนี่ยเราให้เวลา t เท่ากับ0นะ สมมติว่า t 1ตรงนั้นเท่ากับ0แล้วก็ t 2เท่ากับ12นั้นเดลต้า t ก็ให้เท่ากับตัว t ไป ถ้าฟังแล้วงงให้ย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปแรกๆเลยครับย้อนกลับมาทบทวนแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้น ถามว่าวัตถุมีการกระจัดเท่าไหร่การกระจัดเนี่ยเราก็จะแทนด้วยตัว delta x นะซึ่งเราก็จะเขียนสั้นๆด้วยตัว s ซะก็ง่ายดีนะบางทีเราก็ใช้ตัวนี้นะ delta x เอาละ คราวนี้ โจทย์บอกอะไรมาให้บ้างโจทย์บอกตัว u มาให้ u เท่ากับ 2.5 เมตรต่อวินาที แล้วก็มีความเร่งคงตัว a เท่ากับ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เวลาก็ใช้ตัว t นะช่วงเวลาตรงนี้ก็โจทย์บอก 12 วินาที โจทย์ถาม โจทย์ถามหาการกระจัด S เท่ากับเท่าไหร่ เราสังเกตว่า ทั้งที่โจทย์บอกและก็โจทย์ถามเนี่ย ไม่มีตัว v เข้ามาเกี่ยวข้องนะจากสมการ จากตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราเนี่ยก็จะมี s t u a v นะก็จะมีอยู่ตัวแปรทั้งหมด5ตัวแปร ซึ่งตัวนี้ u โจทย์บอก a โจทย์บอก t โจทย์บอก s โจทย์ถาม ส่วนตัว v นั้นไม่ได้เข้ามาเกี่ยว นั้นเป็น ตัวนี้นะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวข้องกับ โจทย์ข้อนี้ อันนี้คือโจทย์อย่างง่ายโจทย์จะบอก3 3 1นะก็เป็น4ตัว จากตัวแปรที่เรามีทั้งหมด5ตัวเนี่ย เราก็จะมาเลือกใช้สมการ เดี๋ยวเราก็ไปดูสมการ อันเนี้ย อันนี้ไม่มีตัว ไม่มี v นะตัวนี้ก็ไม่มี u อันนี้สมการนี้ไม่มี ตัว a อันนี้ไม่มี s แล้วก็ไม่มี ตัว t ดังนั้นสมการที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็เป็นสมการที่ไม่มีตัว v เอาละเราก็จะ ใช้สมการที่ไม่มีตัว v เข้ามาเกี่ยวข้อง จากสมการ s เท่ากับ ut บวก1/2 at ยกกำลัง2แล้วก็แทนค่าเลย แทนค่า s เท่ากับ u ก็คือโจทย์บอกมาให้ 2.5 เมตร ต่อวินาที คูณด้วยตัว t 12 วินาที บวก1/2 a a ก็คือ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2คูณด้วย 12 วินาทียกกำลัง2ยกกำลัง2ทั้งตัวเลขและหน่วยนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คูณเข้าไปนะ 2.5 คูณ 12 ก็ได้เท่ากับ 30นะตรงนี้ 30สังเกตหน่วยนิดนึงนะหน่วย สังเกตหน่วยนิดนึงหน่วยวินาทีตรงนี้กับหน่วยวินาทีตรงนี้มันหารกันได้ดังนั้นหน่วยก็จะเหลือหน่วยที่เป็นเมตรอยู่ นะก็เป็น 30 เมตร บวกกับเอาละเดี๋ยวตรงนี้ครูคูณกันก่อนนะเอา1ส่วน2คูณ 1.6 ก็ได้ 0.8 0.8 หน่วยก็ยังเหมือนเดิมนะเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ตัวเลขข้างหลังนะ12ยกกำลังสองก็ได้144นะส่วนวินาทีก็ยกกำลังสองด้วยนะก็ได้เป็นวินาทียกกำลังสอง ตรงส่วนนี้ เราก็จะได้ว่าวินาทีกับกำลังสองกับวินาทีกำลังสองเนี่ยหารกันได้ ดังนั้น ก็จะเหลือหน่วยที่เป็นเมตรอยู่เอา 0.8 คูณ 144 ก็ได้110 115.2 นะ ตรงนี้ เท่ากับ30เมตร บวก 115.2 เมตร ก็ หน่วยเหมือนกันแล้วนะหน่วยเป็นเมตรกับหน่วยเป็นเมตร หน่วยเหมือนกันจึงนำมาบวกกันได้ ก็จะได้เป็น 145.2 เมตร 145.2 เมตร ซึ่งหน่วยเนี้ยมันจะสอดคล้องกับปริมาณที่เราหานะถ้าเรามีการแทนค่าหน่วยแล้วก็ใส่หน่วยเข้าไปตลอด การแทนค่าเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ไว้ตรวจคำตอบได้ ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ